จากแม่น้ำปันมาแม่ลูกแก้ววันนี้ <laughs> ลูกแก้ว นะครับลาวพัฒนาแม่ลูกแก้ว ให้วิ่งรูดหกนะครับเด่น วิ่งรูดหกและหนึ่งเด่นที่หก สองตัวมีหกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สามสี่นะครับแล้วก็สี่ตัวสามสี่หกหนึ่งครับลาวพัฒนาจากแม่ลูกแก้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ